อาสาสมัครเทคโนโลยี หรือ อสท ตัวช่วยด้านเทคโนโลยีสำหรับชาวลาดพร้าว ชาวลาดพร้าวได้อะไรจาก อสท หนึ่ง เพิ่มโอกาสทางเศรษฐกิจ สำหรับการประกอบธุรกิจรายย่อยในชุมชน สอง เพิ่มตัวเลือกให้กับผู้บริโภค และได้สนับสนุนผู้ค้ารายย่อย สาม สร้างงาน สร้างโอกาส สำหรับแรงงานและผู้ประกอบการในเขตลาดพร้าว ในปัจจุบัน องค์ความรู้เกี่ยวกับดิจิทัล เป็นปัจจัยสำคัญในการใช้ชีวิตในมิติต่างๆ เช่น หนึ่ง การรักษาสิทธิและผลประโยชน์จากรัฐ สอง การประกอบธุรกิจ และขยายโอกาสทางธุรกิจ เช่น การขยายช่องทาง การจัดจำหน่ายสินค้าออนไลน์ สาม ปัญหาเกี่ยวกับความรู้ ความเข้าใจ และเข้าถึงเทคโนโลยี มีผลกระทบต่อประชาชนทั่วไป โดยเฉพาะผู้ที่มีรายได้น้อย และประชาชนสูงอายุ ดังนั้น กรุงเทพมหานครจึงพัฒนาเครือข่าย อาสาสมัครเทคโนโลยี หรือ อสท เพื่อสนับสนุนกิจกรรม ทางด้านดิจิทัลของประชาชนให้แต่ละชุมชนในเขตลาดพร้าว เช่น การช่วยเหลือประชาชน และผู้สูงอายุในการลงทะเบียนรักษาสิทธิต่างๆของรัฐ การช่วยพ่อค้าหาบเร่แผงลอยในการเข้าถึงตลาดออนไลน์ การช่วยคนขับรถในการเข้าถึงแพลตฟอร์มรับงานขับรถออนไลน์ การช่วยแรงงานฝีมือในชุมชนเข้าถึงแพลตฟอร์มหางานและการเก็บข้อมูลต่างๆ การเก็บข้อมูลผู้ป่วยติดเตียงในชุมชน การช่วยเหลือคนในชุมชน โดยเฉพาะผู้สูงอายุในการใช้บริการทางแพทย์ทางไกล การช่วยเหลือคนพิการในการลงทะเบียนบัตรคนพิการให้เข้าถึงสิทธิ์ของคนพิการที่มักจะต้องมีบัตรคนพิการในการยืนยันตัวตน มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของอาสาสมัครเทคโนโลยี หรืออสท ในเขตลาดพร้าวกันนะคะ